มีข้างหลังมีเบอร์ด้วยนึกว่าวินมอไซค์
บี ที สิบแปด
นะไอ้ที่เหมือนเบอร์หนึ่งเลย
สาหางเลยสาหางเอ้ย
บี ที สิบแปดนะฮะคู่แรกครับคู่แรกมาแล้วครับ
หางแล้วต้องต้องอยู่นู่น
หกจุดห้าแข่งไปแล้วครับแข่งไปแล้วครับ
เดี๋ยวต่อจากคู่นี้นะครับจะเป็นพรเทพนะครับขึ้นมาอีกหนึ่งรอบพบกับทองสะอาด
ขอโทษลงเครื่องกี่ตัว สองตัวโอเค
สองตัวโอเคครับ
ฟ้าใหม่เครื่องกี่ตัว
คุณผู้ชมครับนี่คือ บี ที สิบแปด นะครับบีที
สองตัวโอเค
สิบแปด ฮะ
โอเค
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด เบิร์ดเบิร์ด อ่าส่งในเพลงมาช่วยดีเจเก็บของด้วย มันเยอะมันเยอะ มามา เอาอะไรดีเจ
อ่ะ น้ำนิ่งแล้ว
เอาละครับพร้อมสตาร์ทเครื่องได้เลย
อ่ะสตาร์ทเครื่อง
เล่นทีเผลอเล่นทีเผลอเล่นทีเผลอ เอาครับไปครับไปครับคุณผู้ชมครับ บี ดี สิบแปดครับ คู่แรกครับ พรเทพน้ำเงินฟ้าใหม่แดง พรเทพนำไปครับ พรเทพนำไปครับฟ้าใหม่ตามมาฟ้าใหม่สะอื้นครับฟ้าใหม่สะอื้นครับ
รู้สึกจะสะดุดเล็กน้อยครับยังไปอยู่ตอนนี้แดงตามน้ำเงินนำอยู่
พรเทพนำไปครับพรเทพนำไปครับ พรเทพนำไปครับเรียบร้อย
อ้าว ทองสะอาด
ทองสะอาดอยู่น้ำเงินครับพรเทพอยู่แดง
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ใครเข้าครับใครเข้า
นะครับ
เริ่มน้ำเงินเข้า
น้ำเงินเข้าครับพรเทพ
เมื่อกี้ใครเข้านะน้ำเงินใช่ไหม
พรเทพเข้าไปฮะ
นะครับน้ำเงินเข้า
อ้าวเข้าไปเลยครับ
พรเทพเบอร์สองครับอยู่แดง
พบกับทองสะอาดนายช่างวัดเข้าไปถึงสตาร์ทเลย
อยู่นี่แล้วนะครับพรเทพมาอย่างไม่รู้ เบอร์สอง
ว่าต้องบอกว่ามันครับนะฮะสำหรับ
มีสองลำใช่ไหม
บี ที สิบแปด นะฮะ คู่ต่อไปครับพรเทพจะเจอกับทองสะอาดนะฮะ
พรเทพ
ทองสะอาดก็คือพี่เจี๊ยบครับวันนี้พี่เจี๊ยบควบทองสะอาดครับ
พรเทพอยู่ไฟแดงครับตัวทองสะอาดอยู่น้ำเงินกับไปทางวัด
พรเทพสองอยู่แดง ทองสะอาดบายช่างวัดน้ำเงินเข้าจุดสตาร์ทด้วย
นะครับเข้าสู่จุดสตาร์ทได้เลย
พรเทพสองอยู่แดง
ส่วนทองสะอาดนะครับอยู่น้ำเงินกับไปทางวัด
สักครู่ครับสักครู่ฮะ
อ้าวเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มาครับทองสะอาดมาแล้วครับทองสะอาดมาแล้วครับ
ทองสะอาดอยู่ฝ่ายน้ำเงินเอ้ยใช่ไหมถูกแล้วอยู่น้ำเงินนะครับทองสะอาดอยู่น้ำเงิน ส่วนพรเทพอยู่แดงนะครับ แล้วก็
มาครับมาครับ
ทองสะอาดครับอยู่น้ำเงินครับไปทางวัด ขอรับสตาร์ทเครื่องได้เลย นะครับทองสะอาดเบอร์หนึ่งครับน้ำเงินส่วนฝ่ายแดงเบอร์สองครับพรเทพ พร้อมแล้วสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ
มาดูครับว่าคู่นี้ทองสะอาดจะเข้ารอบได้หรือเปล่าครับ
แล้วก็พรเทพกับฟ้าใหม่ครับส่งตัวแทนมารอจับฉลากด้วยนะครับมีบายนะครับ
ฟ้าใหม่ฟ้าใหม่แรงมากครับ ฟ้าใหม่นำไปครับ
พอเทพออกตัวตามอยู่ครับทองสะอาดบอกเกนะครับบอกจี้จี้ไปลุงเจี๊ยบจี้ลุงเจี๊ยบจะแซงแล้วตอนนี้ตีคู่มาอยู่จะไม่รู้ใครจะเข้าเส้นชัยแดงหรือน้ำเงิน
พรเทพนำไปครับ พรเทพนำไปฮะ ทองสะอาดตามไปครับตามไปฮะตามไปครับ
แดงหรือน้ำเงินครับคุณที่สูสีมาก
มา พรเทพแรงมากครับพรเทพแรงครับวันนี้
รองน้ำน้ำเงินเข้าครับ
น้ำเงินเข้าครับทองสะอาดเข้าครับเอาแล้ว
ทองสะอาดบายช่างวัดครับโอ้โหไปกินปลายสักหน่อยเดียว
ช่างวัดครับช่างวัดได้ครับช่างวัดครับ
จับฉลากครับพรเทพครับมาจับฉลากด้วยฟ้าใหม่แล้วก็ทองสะอาด นะครับมีบายครับใครได้บายขึ้นไปรอชิงเลยครับรอบนี้
เอาแล้วครับ ทองสะอาดไม่ธรรมดาครับ
ทีมงานครับพรเทพแล้วก็
พรเทพนำไปก่อนนะแต่ปรากฏว่าทองสะอาดนะฮะขึ้นไปได้ครับ
ฟ้าใหม่แล้วก็ทองสะอาดอันนี้ใครเอ่ยพรเทพนะครับจับมาหนึ่งฝา
ทองสะอาดขึ้นไปได้
หนึ่งแดงพรเทพได้หนึ่งแดง ขัดฟ้าใหม่อยู่ไหนเอ่ยทองสะอาดครับมาจับด้วยแล้ว นะครับยังเหลือบายอยู่นะครับ ทีมงาน ทองสะอาดครับส่งตัวแทนมาจับฉลากด้วยนะครับ ทีมงานฟ้าใหม่
นะผู้ชมยังมากมายอยู่นะผู้ชมยังเยอะอยู่นะครับ
นะครับถ้าไม่มาจะจับให้แล้วนะ ทีมงานทองสะอาดอยู่ไหนเอ่ยยกมือหน่อยแล้ว จับให้เลยนะครับทีมงานโอเคลูกเจี๊ยบจะจับให้เอาบายไปเลยแป๊บหนึ่ง ล้วงออกมา
จับแล้วครับจับแล้วครับ
<laughs> หนึ่ง ทองสะอาดหนึ่งน้ำเงิน ลุงเจี๊ยบอยู่น้ำเงิน
มาครับพี่เบิร์ดมาครับพี่เบิร์ดครับ
ทองสะอาดอยู่น้ำเงินนะครับพรเทพอยู่แดง
เอาละคู่นี้ได้ดูกันนะครับคู่นี้
ติดป้อมติดป้อม มาดูครับสองรอบสุดท้ายครับสองรอบสุดท้ายตอนนี้ฟ้าใหม่นะครับไปรอชิงที่หนึ่งแล้วนะครับ ระหว่างพรเทพนะกับทองสะอาดใครเข้าไปก็จะไปชิงเหมือนกันครับมาดูนะฮะรอบนี้ใครจะผ่านขึ้นไปได้ครับ
เอาละครับตอนนี้
แรงทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่แฝนหางแล้วครับพร้อมที่จะสตาร์ทแล้วครับตอนนี้สองคู่สุดท้าย
ดูซิว่า
ใครจะเข้าสู่รอบชิง
พรเทพที่ลิเกกันนะลิเกดังกันนะพรเทพ
ใช่พรเทพ
เออ
ตอนนี้พรฝั่งแดงนี่พรเทพ
ใช่
ส่วนฝั่งขวานี่เทียบเท่าพรศักดิ์
ใช่พรศักดิ์เบแปด
อ่า
ครับพรเทพนำไปครับพรเทพนำไปทองสะอาดตามครับพรเทพนำไปครับทองสะอาดตามอยู่ครับทองสะอาดตามอยู่ฮะทองสะอาดจะขึ้นมาได้หรือเปล่า ทองสะอาดจะขึ้นมาได้หรือเปล่าครับเรียบร้อยมาดูกันปลายเส้นครับ
ร่องน้ำ แดงเข้า
แดงเข้าไปครับแดงเข้าไปฮะ
โอ้โห พรเทพพรทวี
พรเทพพรทวี
พรเทพเข้าไปครับพรเทพเข้าไป
พรเทพี
สวัสด พี่น้อง พรเทพเข้าครับพรเทพ
พรศักดิ์ตายไปแล้ว แพ้ไปเลย ฟ้าใหม่ครับ เบอร์สอง นะครับอยู่น้ำเงิน
อะไรกันเนี่ย
จะจบแล้วนะฮะมาถึงรอบชิงแล้วครับ
ส่วนพรเทพเบอร์หนึ่งอยู่แดง พรเทพเบอร์หนึ่งอยู่แดงฟ้าใหม่เบอร์สองอยู่น้ำเงินครับความจริง
อ้าวเพราะว่า
มาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะรอบชิงนะครับ
แฟนๆพรเทพเยอะ
ถูกต้องแม่ยกมาด้วย
แม่ยกมาด้วย คืนนี้อย่าลืมนะครับ ใครว่างๆไม่ได้ไปไหน มาดูนะครับรถแห่น้ำนมนะครับคืนนี้มีนักร้องเต็มเวที
ถูกต้อง
แดนเซอร์เด็กเชียร์เต็ม
เต็มเต็ม
เตรียมเงินกันมาเยอะๆ
ถูกต้อง
อ่า
ใครที่รวยวันนี้อย่าลืมมาครับลานเบียร์
อ่า ให้มาหมดตัวกันที่ลานเบียร์นี่
ถูกต้อง
จุดจบ อ้าวฟ้าใหม่อยู่น้ำเงิน อ่า
อะไรห้าร้อย
รอบเดียวจบครับรอบเดียวจบฮะ
เป็นชูห้าที
เดี๋ยวเรานักประดาน้ำ
ฟ้าใหม่เบอร์สองครับอยู่ฝ่ายแดงไอ้ฝ่ายน้ำเงิน พรเทพเบอร์หนึ่งอยู่แดงครับคู่นี้คู่ชิง
ว่าไงครับนาเล็กเรา นาเล็ก
หาไม่เจอ
อ๋อ
สักครู่นะฮะสักครู่ครับ
ตอนนี้ เทรนเนอร์พรเทพกำลังบอกอยู่
ทีสิบแปดครับ
ระหว่างฝ่ายแดงครับฟ้าใหม่สองฝ่ายน้ำเงินพรเทพ
พี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ด
ได้
มาดูคู่สุดท้ายนะฮะ
ไหน
คู่สุดท้ายสำหรับวันนี้
ชิงชนะเลิศ
เมื่อกี้ผมหูดีได้ยินแว่วๆถ้ายี่สิบต่อจะลองสักหน่อย
และรอบนี้ด้วย
ตอนนี้หลังไม่ที
ฟ้าใหม่แดง เอ่อฟ้าใหม่น้ำเงินครับพรเทพแดงครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ พรเทพนำไปครับพรเทพนำไปพรเทพนำไปครับพรเทพนำไป พรเทพนำไปครับฟ้าใหม่ตาม
โอ้เลี้ยงเลี้ยงเป็นเด็กไปเลย
ฟ้าใหม่ตามอยู่ครับมามีสะอื้นบ้างครับมีสะอื้นบ้าง
นะครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
อ่าปรากฏว่าร่องน้ำ แดงครับ แดงเข้านะครับ
แดงเข้าไปครับ
ครับแดงเข้าครับก็จบเลยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับเป็นทีมงาน
อ่า
พรเทพ
พรเทพเข้าไปฮะที่สองฟ้าใหม่ครับ
ใช่ไหม นะครับส่วนที่สองนะครับเป็นฟ้าใหม่นะครับ
พรเทพพรทวี
นะครับ
เรียบร้อยครับจบ
อ่าเดี๋ยวไปรับถ้วยเลยครับที่ ตรงร้านเจ๊นะครับ
นะครับตรงหน้าร้านเลยมีถ้วยนะครับอยู่ที่โต๊ะแล้วก็เดี๋ยวไปรับเงินรางวัลที่นู่นนะครับ
อ่า เพราะว่าที่โน่นไม่มีเครื่องไฟนะครับ
นะครับ
ไปรอรับที่โน่นเลย
นะครับภายในสามสิบนาทีครับใครไม่ไปรับรางวัลถือว่าสละสิทธิ์เลยนะครับเดี๋ยวกรรมการเก็บกลับบ้านเลย
รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง สาวแหวน ช่างมืด สามแหวน สามแหวนเปิดมาดู ที่สองบ่อปลา แล้วก็มา สองแหวนครับช่างมืดหนึ่งสอง
พี่หยกครับพี่หยกครับนะครับ
ส่วนคู่หกห้านะครับไปรอที่รถได้เลยนะครับทีมงานแจ้งมานะครับ
หกจุดห้าเรือกระดอกลูกในพล โอเพ่น คุยไม้ไผ่กับ เจดีหอย เจ็ด ซุปเปอร์ประดิษฐ์บายช่างโหนก แล้วก็สิบแปดพรเทพ กับฟ้าใหม่ ถอดหมดเลยไอ้นี่เดียว รุ่นสิบแปดนี่มีแค่รางวัลเดียวนะครับ ที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับ
ผู้ชมครับจบเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยวันนี้ตากแดด
ที่สองไม่มี ได้พรเทพ อย่างเดียวครับฟ้าใหม่ไม่ได้เพราะว่า
มาร้อนช่วง